วันนี้ลุงมาช้าเหมือนเดิมมันเป็น เป็นปกติไปแล้วตอนนี้ เอ่อคราวที่แล้วลุงก็คุยเรื่องเกี่ยวกับเอ่อบ้านเกิดเมืองนอนของเราเนาะ วันนี้ลุงก็จะมาคุยเรื่องบ้านเกิดเมืองนอนคือวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยมันจะครบรอบ เอ่อเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งที่ทำให้ประเทศชาติ กลายเป็นไทยนะครับอันนี้ก่อนอื่นลุงลุงจะขอคุยเรื่องเกี่ยวกับ โครงการที่ลุงกำลังทำก็คือการสอนศิลปะแบบออนไลน์ครับเพราะฉะนั้น หลังจากวันอังคารนี้นะครับหรือเป็นวันอังคารเนี่ย จะมีน้องๆเขาจะทำเป็น เหมือนแบบ ฟอร์มสำหรับให้ลงทะเบียนนะครับก็ลุงตั้งเป้าไว้จำนวนจำกัดนะครับน่าจะรับไม่เกินแสนคนสำหรับมาเรียนฟรีนะครับคราวนี้การเรียนฟรีของลุงเนี่ยคุณจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับจะใช้อุปกรณ์ที่มีที่บ้านเช่นมีกระดาษมีผ้ามีสีอะคริลิกสีน้ำจะเป็นสีเทียนสีไม้หรืออะไรก็ได้แม้กระทั่งดินสอขาวดำก็ได้นะครับงานศิลปะนี่ไม่ต้องจำกัดเรื่องเทคนิค สำหรับวิธีที่ลุงจะสอนเนี่ยลุงไม่ได้สอนเกี่ยวกับด้านการฝึกกล้ามเนื้อนะครับหลายหลายคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยเรื่องศิลปะอะไรคือการฝึกกล้ามเนื้อ การฝึกกล้ามเนื้อก็คือการเขียนบ่อยๆทำบ่อยๆซ้ำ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 กันเนี่ย เรียกว่าบางคนทำห้าร้อยครั้งนะครับกล้ามเนื้อมือสมองสายตาเนี่ยมันจะประสานสัมพันธ์กันทำให้เกิด ความแม่นยำเพราะฉะนั้นคนไหนที่ดรออิ่งเก่งๆเนี่ยเนื่องจากว่าเขาสามารถใช้กล้ามเนื้อสายตาสมองสัมพันธ์กัน มันเป็นระบบการฝึกเหมือนนักกีฬาอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นการวิ่ง หลายคนอาจจะเคยไม่ไม่เคยทราบนะครับว่า เวลานักวิ่งที่เก่งๆเนี่ย ระบบหัวใจกับปอดเขาจะต้องไม่เหมือนคนปกติทั่วไปนะ อย่างเช่นคนปกติ หัวใจเต้นสมมติว่าสมมติเนาะว่าสิบครั้ง แต่พวกเป็นนักวิ่งเนี่ยเขาอาจจะเต้นแค่แปดหรือหกครั้งเท่านั้นเอง เนื่องจากว่าระบบสูบฉีดเลือด วิธีการ สูดลมหายใจเข้าออกของเขามันพิเศษมาก มันทำให้ระบบการวิ่งดีขึ้นกล้ามเนื้อจดจำแล้วก็พัฒนา ส่วนที่มันจำเป็นในการวิ่งแม้กระทั่งหลายคนก็คงรู้ดี รองเท้าการวิ่งเนี่ยมันเพิ่งมีการพัฒนาเมื่อประมาณสามสิบปีนี้สำหรับเมืองไทย เดิมทีเดียวเนี่ยฝรั่งเขารู้เรื่องนี้มาก่อนเช่นต้องลองส้นที่ตรงนั้นเอ่อทำเอ่อเส้นแถบรองเท้าพื้นยางยังไงสำหรับนักวิ่งเพราะฉะนั้น เรียนศิลปะเหมือนกันนะครับ มันเกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์คราวนี้ สำหรับอุปกรณ์ดีๆถามว่าสามารถเขียนรูปได้ดีไหมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าอุปกรณ์ดีสีดีเช่นเราใช้สี ยี่ห้อแพงๆนะหลอดหนึ่งห้าร้อยหลอดหนึ่งสองพันก็มีนะ เพราะว่าเวลาเข้ามาเมืองไทยเนี่ยมันเสียภาษีมากกระดาษเหมือนกันเมืองนอกที่เขาราคาถูกมากพู่กันนี่ถูกมากเลย ลุงเคยไปที่อินเดียนะครับไอ้พู่กันที่ ที่เราเขียนรูปกันประมาณสัก สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น เนี่ย ที่อินเดียลุงไปเจอตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ซึ่งใช้ขนสัตว์ชนิดเดียวกันเลยลุงเคยซื้อมาราคาตั้งแต่เจ็ดบาทแต่ด้ามมันไม่สวยงามนะ เจ็ดบาทแพงสุดน่าจะตกเฉลี่ยเป็นเงินไทยก็ยี่สิบบาท เขียนชุ่มน้ำอุ้มน้ำแล้วก็ไม่ทำปฏิกิริยากับสีเหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้จักเลือกการใช้นะครับ อุปกรณ์เนี่ยมันสามารถส่งเสริมให้งานเราดีแต่ถ้าอุปกรณ์เราดี วิธีการคิดเราไม่ดีอันนั้นเป็นศูนย์เลยนะ เหมือนกับเอ่อเราจะไปซื้อของ ปากซอยนึกออกไหมห่างจากเราสัก ห้าสิบเมตรร้อยเมตร เราคงไม่ต้องใช้รถถังวิ่งไป เราอาจจะเดินไปใช้จักรยานไปก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีการคิดทางศิลปะเพราะฉะนั้น ทันทีที่อุปกรณ์คุณดีคุณจะต้องมีทักษะเข้าใจมันด้วยนะครับว่า ทำทำไมถึงต้องใช้กระดาษชนิดนี้ทำไมต้องใช้ผ้าใบชนิดหยาบนะครับครั้งหนึ่ง ลุงได้ไปใช้ชีวิตต่างแดนเนี่ย ลุงก็ไปแอบดูที่หน้าต่างทุกวันเลยนะหน้าต่างเขาจะสูงเลยประมาณหน้าผากลุงเนี่ยลุงจะต้องเขย่งแล้วมันจะมีรอยเล็กๆกระจกที่มันเลื่อนนะครับลุงไปแอบดู จะเป็นกลุ่ม ซ่อมงานศิลปะซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ปารีสนะครับลุงไปแอบดูทุกวันเลยแล้วลุงก็ไม่รู้ตัวเองว่าลุงเนี่ยอยู่ในกล้องตลอดเวลาเลย ด้วยความที่เราอยากรู้เนาะว่าเขาทำอะไรกันยังไงกันปรากฏว่าลุงเห็นเขาฉายรูป ที่เป็นโบราณครับ สี่ห้าร้อย ปีที่แล้วบนผนังใหญ่มากเลยนะมีรูปปั้นเยอะแยะเลย แล้วก็นักซ่อมเนี่ยลุงไม่รู้ว่าเขาใช้ใช้ชื่อทางวิชาการว่าอะไรสำหรับเมืองไทยก็มีนะครับเอ่อคนที่มีฝีมือดีๆนะครับในในรุ่นที่ลุงรู้จักก็คือพี่เงือก จริงๆเขาเรียกกับพี่เหงือกนี่แหละพี่เหงือกเพราะนั้นคนเรียนศิลปะเนี่ยเขามักจะมีนิคเนมอย่างเช่นลูกพี่ลุงคนหนึ่งชื่ออาจารย์สุพรนะลุงเคยเล่าคราวที่แล้วก็เรียกกันพี่พระเพราะแกพูดจาเหมือนพระ แล้วก็ชอบสวดมนต์แต่งชุดขาวมีผ้าทำทำตัวเหมือนพระนะครับสำหรับพี่เงือกเนี่ย ก็เป็นหนึ่งใน หัวหน้างานฝ่ายซ่อมบำรุงงานศิลปะเอ่อ ตอนยุคที่ท่านยังไม่เกษียณนะเอ่อพี่เงือกเนี่ยชื่อสมศักดิ์นะชื่อสมศักดิ์ แกได้เป็นคนซ่อมรูปพระบรมรูปรูปเขียนนะครับ ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแล้วก็รูปที่มาจากเมืองนอกตอนที่ช่วงรัชกาลที่ห้าทรงเสด็จไปยุโรปแล้วก็สั่งรูปต่างๆเข้ามาเมืองไทยทำให้ วิวัฒนาการทางด้านศิลปะมันพลิกไปเลย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วอลองค่อยๆย้อนนะครับคนไทยยังถอดเสื้ออยู่ยังนุ่งโจงกระเบนยังเดินถอดรองเท้าอยู่นะครับแล้วก็ยังแบกของเทินหัวเราได้วัฒนธรรมมาจากทางอินเดีย ปรากฏว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงไปเสด็จยุโรปตอนที่ตอนนั้น เมืองอะไรกำลังจะถูกยึดนะ เมืองจันทบุรีนะครับวันนี้ลุงก็จะมาเล่าเรื่องจันทบุรีอีก ท่านได้เอาทัพสวงครับก็คือของรักของพระราชินีนะครับพระพันปีหลวงเนี่ยเอาไปแลกจังหวัดจันทบุรีเพราะนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะสำหรับในประวัติศาสตร์คราวนี้วันนี้ที่ลุงจะมาเล่าเนี่ย ก็อยากจะเอาเรื่องประสบการณ์ในชีวิตลุงกับคนที่ทำงานศิลปะทำไมต้อง สนใจเรื่องประวัติศาสตร์เนื่องจากว่า เวลาเราจะทำอะไรสักครั้งหนึ่งครับเราต้องศึกษาเป็นถ่องแท้เลยว่า ศิลปะสกุลนั้นรูปแบบนี้โดยเฉพาะงานที่ทำเป็นถาวรวัตถุนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปเขียนงานแกะสลักไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโบสถ์วิหารราชวังอะไรต่างๆเนี่ย เราจะต้องเป็นคนที่มีความรู้รอบด้านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงจะมาเล่าก็คือเมืองแห่งความร่ำรวย เราเรียกเมืองนั้นว่าอะไรเนาะใครรู้มั่ง มีใครเข้ามาแล้วรู้มั่ง หลังจาก สิ้นเดือนธันวานี่ลุงจะเริ่มว่างนะจะเคลียร์ตัวเองเนาะแล้วก็จะเริ่มเปิดการสอนออนไลน์สำหรับสอนออนไลน์ฟรีครั้งแรกนี่คือวันที่ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดนะครับสอนช่วงประมาณสัก สามสี่ โมงอะไรขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยววันอังคารเนี่ยจะจะมีแผ่นสำหรับสมัครนะครับสำหรับ ให้คนเข้ามาเรียนฟรีไม่จำกัดอายุนะไม่ว่าจะเป็นเด็ก สตรีหญิงมีครรภ์คนชราได้หมดนะมาเรียนได้เลยนะครับแม้กระทั่งผู้ชาย ศิลปะที่ลุงสอนเนี่ยเกี่ยวกับศิลปะให้เรื่องความคิดนะครับเราพัฒนาเรื่องวิธีการคิดเพราะนั้นนักเรียนศิลปะเนี่ยไม่ใช่แต่ฝึกฝีมือนะ ในรุ่นที่อายุเท่าๆลุงหรือน้อยกว่าลุงเล็กน้อยหรือว่าจะเป็นรุ่นที่อายุมากกว่าลุงนะครับ ส่วนใหญ่ที่ยังดำรงอาชีพทำงานศิลปะอยู่เนี่ย ก็มักจะมีรางวัลติดตัวกันมาตลอด มันจะเป็นส่วนที่การันตีในชีวิตนะครับซึ่งปัจจุบันก็จะมีการ เอ่อเขาเรียกอะไรประกวดประขันกันเยอะแยะนะหลายหลายแห่งเพราะนั้นก็อยากให้น้องๆนี่ลองประกวดแล้วก็ลองไปรับอรรถรสในการตัดสินงานว่าเรายอมรับได้ไหมหรือว่าเราทำแล้วสำเร็จนะครับทำซ้ำๆซ้ำๆไปทำอย่างเดียวเนี่ยให้มันเก่งเลย เราก็จะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้ลุงจะมาเล่าเรื่อง อะไรนะ เมืองแห่งความร่ำรวยนะครับปรากฏว่าเมืองนี้มันเจริญรุ่งเรืองรวดเร็วมากเลย แต่ก็มีอายุเมืองสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับเมืองนั้นคือเมือง ธนบุรี ศรีมหาสมุทรชื่อยิ่งใหญ่มากเลยนะครับแต่ว่าเป็นเมืองแรกๆนะครับ ที่มีชื่อเมืองค่อนข้างสั้น ธนบุรีมาจากคำว่า ธนะแปลว่าเงินทองศรีมหาสมุทรก็คือจริงๆแล้ว เดิมทีเดียวเราเรียกกรุงเทพว่าบางกอก คนก็จะนึกถึงต้นมะกอกน้อยและต้นมะกอกกอใหญ่ที่เป็นวัดอรุณเนาะ จริงๆแล้วเดิมทีเดียวนะครับ มัน ผันเสียงแล้วก็สอดคล้องกับไอ้ต้นมะกอกนี่เหมือนกันอีก มันคือเมืองบางเกาะ รู้จักบางเกาะไหม บางเกาะเนี่ยคือง่ายๆเนาะเมืองอะไรก็ตามที่มีน้ำนะครับอยู่เป็นจำนวนมากๆเราจะเรียกเมืองแห่งนั้นว่าบางเช่นบางละมุงบางแสนบางเขน เอ่อบางอะไรเงี้ยบางละมาดเมืองอะไรก็ตามที่มันเคยมีน้ำเยอะๆเนี่ยเขาจะเรียกเมืองแห่งนั้นว่าเป็นบางนะครับส่วนคำว่าบางเกาะมาเนี่ยเนื่องจากว่าสมัยก่อนกรุงธนบุรีกับกรุงเทพนะครับมันติ่งกันเนาะ มันมีแม่น้ำเจ้าพระยากั้นอยู่ปรากฏมันมีคลองเล็กคลองน้อยเนี่ยไหลเข้าไปในเมืองธนบุรีนะครับก็เลยมีการขุดคลองขึ้นมา เราเรียกเมืองแห่งนั้นว่าบางกอกนะครับจนผันเสียงมากลายเป็นบางกอกนะครับก็ยินดีด้วยกับประเทศไทยที่ชื่อเมือง พระนครนะครับ ไม่ตรงกับชื่อที่เราเรียกว่ากรุงเทพ ฝรั่งก็ยังเรียกเราว่าบางกอกอยู่นะครับตอนที่ ลุงอยู่ที่ ฝรั่งเศสนะครับ คนที่ฝรั่งเศสไม่รู้จักชาติไทย และปัจจุบันก็รู้จักชาติไทยน้อยมากเขาเรียกเราว่าสยามประเทศ น่าตกใจไหม คือความโด่งดังของเราเนี่ยมันมียาวนานเกินกว่าร้อยปีนะครับ มันมีสัมพันธไมตรีระหว่างฝรั่งเศสยุโรป ซึ่งรัชกาลที่ห้าทรง พระราชโอรสทั้งหมดสิบเอ็ดพระองค์นะครับ ไปเรียนที่ยุโรปแล้วก็ทำการสั่งสอนให้พระราชโอรสทั้งหลายเนี่ยไปมีเพื่อนเป็นเจ้าชายเป็นผู้นำแห่งเมืองนั้นเมืองนี้ประเทศนั้นประเทศนี้ครับเพื่อนำรูปถ่ายแล้วก็เอาชีวประวัติของเขากลับเข้ามาที่สยามประเทศเพื่อเป็นสัมพันธมิตรนี่คือวิธีการคิดที่ชาญฉลาดสำหรับการปกครองปรากฏว่าพระราชโอรสทั้งสิบเอ็ดพระองค์ มีปีเกิด ไม่ซ้ำกันเลยนะครับโดยเฉพาะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าท่านก็เกิดปีฉลู แล้วก็ยืนถ่ายรูปเราเคยคงเคยเห็นเนาะที่มีรูปพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ายืนหัวแถวแล้วก็หันหน้าเรียงกันถึงพระราชโอรสตัวเล็กนะครับเป็นบุคคลสำคัญทั้งหมดสิบสองคนปีเกิดไม่ซ้ำกันสิบสองปีเลยนะครับเราเรียกภาพนี้ว่าภาพสิบสองราศีน่าตกใจไหมเป็นวิธีการคิดที่ชาญฉลาดของพระเจ้าอยู่หัวเห็นไหมปรากฏว่าก็มีอีกรูปหนึ่งรูปเดียวกันเนี่ย พระราชโอรสก็ยืนเหมือนเดิมอีกแต่รัชกาลที่ห้าผินตัวเองหันกลับมาครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นรูป สิบสองราศี เพื่อดูแลลูกนะครับแล้วก็จะมีลายเซ็น บนรูปทุกพระองค์อันนี้คือความมหัศจรรย์และวิธีการคิดที่ชาญฉลาดมากจนนำเอาอารยธรรมทางยุโรปกลับเข้ามามีการทำรูปเขียนเยอะแยะเลยนะครับ มันพ้องกับที่ลุงได้ไปแอบดูที่ปารีส ห้องนั้นคือห้องซ่อมงานศิลปะ ซึ่งในยุคนั้นลุงตกใจมากเลยสำหรับวิธีการซ่อมนะครับก็จะมีเครื่องฉายขึ้นไปบนผนัง แล้วก็เอาส่วนต่างๆเนี่ยถูกกันเป็นบล็อกเล็กๆเนี่ยขนาดประมาณหนึ่งนิ้วนะครับค่อยๆเลื่อนระยะห่าง จากตัวที่ซ่อมงานศิลปะนะครับพนักงานทุกคนเนี่ยก็จะใส่ถุงมืออืม เป็นคนไทยเป็นไงมันถึงก็จับบี้เลยเนาะถูถูถูลอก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 ปรากฏว่าความละเอียดละออแม้กระทั่งตัวพนักงานที่ซ่อม งานศิลปะครับเขาจะใส่หน้ากาก ปิดหมดเลย ซึ่งน่าอึดอัดมากลุงมาโป๊ะแตกตอนหลังว่าทำไมคุณต้องใส่หน้ากากเนี่ย เดี๋ยวจะเล่าว่าทำไมลุงถึงได้เข้าไปข้างในเนาะ ปรากฏว่าอากาศของเราเวลาหายใจมันมีคาร์บอนไดออกไซด์ครับมันไปทำลายงานศิลปะ ทำให้พื้นผนังอาจจะเสียเห็นไหมความละเอียดของเขาเป็นไงเป็นเลิศเพราะนั้นเราได้วิธีการคิดเทคโนโลยีเนี่ยกลับเข้ามาเมืองไทยเหมือนกันโดยเฉพาะรัชกาลที่เก้าตอนที่ท่านได้ไป พบฝักดาบนะครับที่เป็นทองคำอ่ะเคยได้ยินเนาะอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับปรากฏว่ามันชักไม่ออกพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็ทรงเมตตานะครับส่งเจ้าหน้าที่ไปเรียนวิธีการบูรณะ วัตถุโบราณ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่เรียนศิลปะมากๆนะครับเพราะฉะนั้น ตอนที่ลุงไปแอบปีนเนี่ยปรากฏพนักงานเนี่ยเขาเห็นลุงทุกวันนะแต่มันไม่พูดจนมีวันหนึ่ง มันพยายามพูด ภาษาฝรั่งเศสมันไม่รู้ว่าเราโง่เห็นไหม เราฟังไม่รู้เรื่อง ลุงเขียนรูปอย่างเดียวลุงก็เขียนนั่นนั่นไอ้นู่นนี่มันรู้ว่าลุงก็คือ อาร์ติสปรากฏพอมันรู้ปุ๊บความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเลย ไปกินกาแฟฟรีกินขนมฟรีเชิญเข้าไปข้างในนะครับไปดูวิธีการซ่อมปรากฏว่าวิธีการซ่อมภาพของเขาเนี่ย มันละเอียดมากอย่างเช่นผ้าใบเนี่ยเขาจะดึงเศษผ้าใบเล็กๆนะครับออกมาแล้วก็มาวางเรียงนะครับมีพวกน้ำมีน้ำยาในวางไว้เยอะแยะเลยแล้วมีการทดลองตั้งแต่วันที่หนึ่งอาทิตย์ที่หนึ่งอาทิตย์ที่สองเดือนที่สามอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะมีการทดลอง